เสียงลูกปลาได้ สบายดีเนาะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซิกมีโกชาแนลเนาะตอนนี้
อันปีกไก่อหย่างสักอย่างนี่แหละ
อันนี้อันนี้ของเจ้าเลย
อันนี้เจ้าท่านหลวง
Happy birthday to you Happy สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนเนาะมื้อนี้พวกเราก็สิมาลีหน่อยนึงมื้อนี้เป็นวันเกิดของอูเด้อแล้วพวกเราสิไปซื้อเค้กอูบอกว่า อ่าบ่เคยเป่าเค้กจักเทื่อบ่เคยได้เป่าเค้กจักเทื่อในชีวิตเราก็เลยว่าสิไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเพิ่นเนาะกับไอ้ทิวสิออกไปนอก แต่ตอนนี้ได้มารีเปิดคลิปหน่อยนึงอยู่บริเวณข้างๆเรือนแล้วก็ได้เว้าค่อยๆหน่อยนึงเดี๋ยวเราต้องได้ออกไปละเดี๋ยวสงสัยเนาะบางคนมีความผิดนี่แหละมารีเปิดคลิปอยู่นี่ไปไปซื้อเค้กก่อนนี่ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดร้านขายเค้กแล้วเนาะ
สบายดีบรรยากาศตอนแรงๆในอุดมไซ
เดี๋ยวค่อยเบิ่งท่าเด้อ
นี่เป็นสภาพ
อ่ะเบิ่งเค้กหน่อย
นี่เรา
อันนี้เท่าไหร่อันนี้
เราตัวมันที่ไป
ห้าสิบ
เอาเอาอันนี้เนาะ
เซอร์ไพรส์ตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
งามกันนะ
งามแต่ตัวนี้มันแซ่บ
ตัวนี้มันแซ่บอ่ะเมียน
<laughs> มันแซ่บมันมีขนม
เออมีขนมขนมมันเป็นกรุบกรอบแล้วแต่ตัวนี้เยลลี่นะ
<laughs> เอานี่เนาะสเนาะ อืม
เลือกเลือกเลือกตัวใดผู้สาวมากนะ
นู่นน่ะ
ถ้าตัวตัวเสี่ยวตัวใด
มันก็
ไอ้ข้าเลือกเลย
มันก็มี
บอสถ้าตัวมักตัวมักลายเนี่ย
เอ่อเอาตัวเท่าไหร่
ตัวห้าสิบลองลองเมืองตัวตัวสิมักลายเนี่ยทั้งเครื่องทั้งลุม
อันนี้เลย
เอามากันนี่นี่อ๋อมันเป็นขนม
มันก็แล้วแต่คน
เออนี่เอาตัวนี้ตัวนี้
หืม
<laughs> มันลวดลายนะลาย
ตัวนี้นี่วะ ตัวนี้ก็ห้าสิบว่ะ
แม่น
เอาเอาตัวนี้แล้วซะนะ
เออ
เจ้าของวันเกิดซื้อหยัง
อู
ซื้ออูคำ
อูลองซาน
อูใส่ไม่เอกเด้อ
นี่เนาะเราก็ได้มาซื้อเค้กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปเกี่ยมบัดนี้สิกลับไปเฮือนก้อนหาสิบเนาะบ่ได้แพงเพราะว่าแม่นไผก็บ่มักกินเค้กเอาไปพอเป็นพิธี <laughs> เจ้าก็มักว่ากินเค้ก
กินกินกินได้แต่ว่า นี่หน้าท้องมันบ่มัก เจ้าของปากเนี่ยมันมัก
ข่อยธรรมดาข่อยกับเค้กอ่ะไปไปไป
กินได้มันบ่กินได้มันบ่
เดี๋ยวเราสิทำท่าเปิดคลิปเด้ออยู่เวลาอยู่ทางหนาว <laughs> เวลาอยู่พุ่นสิทำท่าเปิดคลิปบ่ซั้นสิสงสัยไปก็อยู่นอกพุ่น ฮะเนี่ยพิเศษเลยมื้อนี้
กินข้าวกินแหนมเนือง
เอาบ่ได้เปิดคลิปเลยอูเปิดคลิปนะอู
เนี่ยตอนเก้าโมงยังไม่เห็น
สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับซอง toiyyoy สองล้อเที่ยวลาววันนี้พวกเรา
ตอนเก้าโมงยังไม่เห็นแดด
กินแหนมเนืองที่เอามาแต่นครหลวงเวียงจันทน์
ซึ่งมื้อนี้เป็น
วันเกิด
อ๋อ
เนี่ย
Happy birthday น้องอ
เป็นวันเกิดู วันเกิดอู้เอง
อืม
พร้อมด้วยครอบครัว
ผมเป็นครอบครัวไอทิว
ครบรอบสิบห้าปี
เสาเป็ด
หากัน
สิบแปด
ถึงว่าอายุสิบแปดแต่ใจสิบห้าเด้อ
งาน
ใจยังบรรลุนิติภาวะ
อุ้ยแหนมเนืองนี่เอามาเตเวียงคุณตัวนี่
แมน
ไอจานเอามาว่ะ
แมน
นั่นแหละ
แม
แล้วก็มีปิ้งหมูพร้อม
น
เอ้อ Happy
เอาครับเปลี่ยนให้คนเท่า
Happy birthday
birthday to you เอ๊ะเอ๊ะ
Day to you
อ้าวกินแบบนี้เนี่ย
เย้เรียบร้อย
เอาตังค์ดูตัง
กินหมูปลาได้ดิ
สบายดีเนาะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซิดมีโก Channel นะตอนนี้กำลังกิน <laughs> สองตัวโยยเนาะตอนนี้เขากำลังสิรับประทานแหนมเนือง
บ่แม่นละบ่แม่นละ
แซ่บ
ขออนุญาตบิดหมักเผ็ด
ขออนุญาตดีกว่า
พี่นอนแอร์ขออนุญาตนะ
พักอันนี้พักอีหยังเนี่ย
สมิก
ผักสเม็กสเม็กแดน
อัสเมก
เป็นนำเข้าจากประเทศยุโรป
ใต้
โอ้โห
เราจะมาฮอดพี่สแม็กซ์เดย์สมิก
เข้าเข้ามาแต่ยุโรปแล้วซอดออกดูไบแล้วจึงมาฮอดลาวกันบ่
อืมตอนตอนแรกก็สวิต
ไปปักกิ่งดิติบอก
ตอนแรกก็ปิดสวิต
อืม
พิสเวทยัง
เนาะนอนดิ
อันนี้นำเข้าจากอเมริกา
ไม่ยัง
ครับสลัด
เนี่ย ไม่กล้าบางนะ
ไม่กะพังนะ
อันนี้นำจากเข้าจากญี่ปุ่น
ว่าว่า
ลุยทุย
อย่างเลยทุย
ไม่อยาก
<laughs> งงงงงงบ่เข้าใจว่าแต่ก็ยังงง
งง แหนมเนืองนะ อยู่อัน
เป็นของเวียดเด้
แหนมเนืองนี่เป็นอาหารเวียดเนาะ
อืม
เป็นอาหารเวียดนาม แต่ว่าอยู่เวียงจันทน์นี่เจ้าดังๆนี่แม่น แหนมเนืองสีหอม
สีหอมกับเอ่อ
เวียงสวรรค์วะ
แมนเวียงสวรรค์เวียง
อืม
ของเจ้า
สวรรค์กับอันอยู่ตอนนั้น อ่าอหยังก็เดินอันปีไก่อหย่างจักอย่างนี่แหละ
อืม
บ่จื่อชื่อ
อันนี้อันนี้ของเจ้าใด
อันนี้เจ้าทัดหลวง
ถ้าหลวงก็ชอบกัน
ทัดหลวงกะแซ่บ
คนน่ะบ่ฮู้
อืม
อืม
ส่วนหลายข่อยก็ซื้อแต่สีหอม แต่ว่าถ้าหลวงก็แซ่บเนาะ
อืม
อืม
อืมเมื่อต้อยซื้อมาลองสันคนกินได้กันว่าเดี๋ยวเมื่อมันนี่อูจะซื้อมาป่ะ
อืม
กินแบบน้ำเจียวเหลือสินะอันนี้หมดสินะเอาลวกข้าวปุ้นมาใส่อีกสินะ
เออมันแซ่บเด้เจียว
แซ่บแซ่บ
มันเจียวมันใส่อีหลีเด้
เขาเจ้ามัก
อืมเดี๋ยวเมื่อเมื่อซื้อมา จากสองตามสนอ
เจ้าว่าอยู่ใส่แซ่บเจ้าคือบุกล้ากันเท่าใด
<laughs>
ยามเคี้ยวมันเบา
แม่แม่ค้าแล้ว
แม่แม่แซ่บแฮง
บอลน่ะแซ่บ
<laughs>
แม่ถ้ากินอย่างเดียว
อุ้ย
ตลาดบ้านทินน่ะตลาดนอกเมืองดานว่านี่เนาะมันแซ่บ
ที่ก็มีแหนมเนืองใช่ไหม
บ่มี
บ่มีหรอ
มีเต้
เห็นเขามาขายอยู่
เอามาก็บ่ได้ขาย
ตลาดอัน แมงดาเนี่ยเราขายแล้ว
กิน
เขางูกินดิ
ขายแล้ว
กินคนก็กินอยู่ดอกแต่ว่าเขาเขาบ่กินอยู่อุดมไซ
กินแหนมเนืองนี่
จีน
เขากินแต่อยู่อันอยู่เวียงพุ่น
คนเวียงมาจึงกิน
ไปเวียงแล้วจึงซื้อมากินนะ
เขาก็กินแต่ว่าเขาบ่มักซื้ออยู่นี่นะ
คำน้อย
มักซื้ออยู่เวียงมา
มันได้น้อยบ่แม่นอันอื่นดอก
อันนี้เป็นแป้ง
ๆอืม
แล้วเพิ่นมาเฮ็ดเป็นบางๆให้เฮาลวกลวกน้ำแล้วกัน
แม่นอันนั้นเด้อันนี้แม่นอันมันต้นนะ
จื้อไว้เด้อปากนี่มันมีอันนี้ก็ได้นะเขาต้องกินได้
ขออนุญาตใส่สิ้น
ขออนุญาตไป
ขออนุญาต
ขออนุญาตใส่เฟือง
เออจันที่นั่งออกคืนแล้วนะ
นี่ท่วงมือกับทางข้าวปุ้นนะทุกคนอันนี้
ขนมจีน
ขนมจีน
ถ้าชิเบิ่งว่าเป็นข้าวซอยก็ได้
ขนมลาวบ่มีวะ
ขนมลาวกับข้าวปุ้นนี่
ขนมตัวอ้วนเนี่ย
เอาเลย
กินไม่ได้นะขนมนะ
ต้องจอยให้ได้ละ
มาที่มาพี่เนี่ยเขาบ่เอิ้นอ่ะอันนานาเขาบ่เอิ้นเขาเอิ้นบ่า
ปลา
บาโต้ยนี่เนี่ยแต่สิเอิ้นจะนี่
บาโต้ย เอาแม่แม่ก็เอิ้นอันนั้นกันตัวแม่เขาก็เอิ้นอันนั้น
แม่นเอิ้นบ่าผู้หญิงก็นั่นแหละ
อืม
คือกันมันบ่สุภาพเนาะเขาจะบ่เว้านะ
อืม
อืม
อันอีนะบ่เว้าบ่สุภาพ
มันบ่สุภาพบ่ว่าเมื่อกี้เว้าอีหยังเอาไว้
เพราะว่าอันนี้มันเป็นคำแสลงซื่อๆไกลๆแต่ละก็เรื่อง
อืมคำแสลง
อืม
อ่ะกิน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 
กินก่อนเนาะเดี๋ยวโดยประทานกินนะอืม
เปิดเปิดเปิดโอเคเกือบตายเมื่อกี้ทุกคนเห็นยังวะ
โอ้มาแล้วโอ้มาแล้วโอ้มาโอ้มาโอ้มาฟังมือฟังมือฟังมันซื้อยังมันซื้อยัง
อยู่ใส่มันอยู่ใส่ตอนนี้
เงียนครัว
เนี่ยมึงเดี๋ยวอยู่หันมาอยู่วะ
โอ้
เอาไหมจับ
โอ้มานี่ก่อน
จับไหม
มานี่ก่อนจะเอาอันมาเอานี่น้ำแน่บ๊ายบาย
แล้วตัว
ไว้ไว้วางก่อน
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
You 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 you.
ทุกคนบอกเลย
เอาอธิษฐาน
เคยเคยเคยเป่าเค้กเทื่อหนึ่งตอนเฮียนประมาณปีสองครั้งนั้นครั้งแรกแล้วก็สุดท้ายเลยแล้วก็ไม่ได้เป่าเลย
อ้าวตอนนี้เด้เป็นครั้ง
เออครั้งที่สอง
อะไรหัวขวานซื่อโอ้โหหัวขวานเอามาจี้ก่อนจี้ไม่จี้ไม่จี้ไม่
โอ้
ตายตาย
หายใจแห้งพด
ขออย่างน้อ
อ้าว
อธิษฐานเลขแมลง
โอ้
บ่ได้ซื้อเลขสิถึกจังได๋
เอามาต้องลงในวะลงนี้วะ
เออลงไหนกัน
อธิษฐานอธิษฐาน
เด้
สาธุเด้อขอให้ร่ำร่ำรวยๆหาเงินหาคำขึ้นขึ้นเกินเกินชีวิตดีขึ้นดีขึ้น <laughs> ประมาณนี้
ขอบใจผู้ซื้อให้แน่
ผู้ใดไอทิวอ่ะ
โอ้ตัวแล้วเนาะ
อ๋อตัวโย่ยว่ะขอบใจตัวโย่ยเด้อซื้อเค้กให้เนี่ยเอาอายุสองปี
เย้
โอ้ต้องกินเค้ก
อายุสองปีครบอายุสองปีเนาะ
ปาดเลยปาดเลยปาดเลยโมเมนต์เลยนะ
ซื้อมาใส่นี่
ซอกเกือบตายหมด
ซอกอ้อมเมือง
ซอกอุดมไซน่ะ
แคมห้านมาหน่อยแม่
เอาที่ออกไปตอนเด้อ
ออกไปตอนได้เปลี่ยนรถดิ
เอาแม่นว่ะ
ที่มันตัวไปเปลี่ยนรถ
เข้าใจว่าไปเปลี่ยนรถได้หัน
ห้างเค้กบักหลาย
เข้าใจว่าเปลี่ยนรถ
ซอกแค่ซอกว่าไอทิวกับเจ้าบ้านที่ดีขนาดซอกห้านเค้กบ่มีจักห้าน
โอ้เคยได้เรื่องเลยนะเจ้าบ้านนะ
ไปฮอดวันทิน
ไปซอกถามกับเจ้าเต็ม
บ่มีพาว่ะบ่มีอันมีดว่ะอยู่นำมา
เออเอาอัน
ๆมีดแหลมน้อยก็มีนะ
อยู่อันตึงนั่นเด้
ดีใจนะตอนนี้
ยายไก่เลยนะ
อยู่ซอกนะ
ขอบใจตะโยย
บ่เป็นหยัง
เท่าไหร่นี่นะ
เกิดเนาะบ่บอก
แสนห้า
บ่บอกบ่บอก
ห้า
แปดล้านเหรอนี่
เป็นล้านอ่ะ
ตายแล้วอยู่ไหนนี่มีเงินด้วยนี่
เนาะประมาณสามล้านนี่แหละ
เอาเลยเซ็ตก่อนเซ็ตก่อน
เดี๋ยวสู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสู้เอ้ยแบบง่ายๆเนาะตัว
ง่าย
เอ้ยไม่ต้องเฮ็ดยิ่งใหญ่ครับ
ไหนกินเค้กแน่อยู่นี่
ฮะ
ไอ้กินเค้กแน่อยู่
ๆบุ้ยให้กิน
เรื่องเค้ก
แต่ว่ามื้อนี้กินมื้อนี้นะ
กินละโอ้อุตส่าห์ตัวซื้อให้เนาะ
นินกินนิดนิดนิด
กินหน่อยนึง
กินน้อยนึงเนาะ
กินหลายก็บ่ดี
ใหญ่วันนี้
ปัดจังซี่เอาเออจึงกิน
ไปอีกวันนี้
เออจึงกินได้
เออ
จึงกินหมดนะโอเค
เฮ้ยเอามาที่นี่ก่อน
ผักงามเนาะ
ประมาณนี้มันเลย
เอาไปตาหางแม่นั่นบ่งามนะ
เอาเอาเสื้อสีหรือเสื้อนี่วะ
อืมเอ้ยกูเปื้อนจังหวะนี้
เอาใส่ถุงไว้ต่างหาก
ยังดอก
อ้าวตัว
เขาเจ้าว่าเค้กนมเลย
อืมเค้กนมนี่
โอ้อันนี้น่าฮักแท้
เราต้องซี
กินได้กินได้
ได้
มันเป็นครีม
มันเป็นครีม
โบตุ้ยไปซ้ายเอากินก่อน
ครีมทาหน้าหรือครีม
ตัดน้อยๆนี่นะ
อืมแต่แซ่บเลยแซ่บเลย
ปั่นให้
ไอ้ฮิว
ปั่นให้อีพอในอีพอ
ชอบกินกับกาแฟด้วย
ระเบิงระเบิงเค้กตั้งแต่โดน
เอาจานห่อจานห้องมาแล้วก็ทิชชู่เสร็จให้เราไหม
เพิ่ม
อืมหมอทิชชู่เสร็จออกมันก็
ได้ป่ะครีมกับแซ่บเหมือนกัน
ว่าบ่
น้อยๆ
ปาดแซนนั่น
ให้ชื่อให้แม่มันชื่ออยู่ใส่แซ่บแซ่บเนาะ
เอามีดไปใส่
มีไปกิน
เออ
บ่ได้เป่าเค้กบ่ได้เลยนะแม่ก็บ่ซื้อให้เดี๋ยวแม่ก็บ่ได้สนใจ
เป็นคนหนึ่งที่วันเกิดตัวเองแล้วบ่จื้อ
อืมบางเรื่องก็บ่จื้อคือกัน
เมียเป็นผู้จื้อให้
แฟน
แฟนเป็นคนจื้อให้
<laughs>
โอ้วางออกกล้องมาได้ขอโทษขออภัยด้วยที่เขาว่าคำว่าเมีย
ขออนุญาตเนาะ
บ่แม่นอย่างได๋ขอขอว่าก่อน
ทันที
คือความหมายว่า
เกิดยำทางไกสอนตาย
อืมถึกพอดีถึกเปลี่ยนท่านเกสรโอ้คิดว่าให้กู
เดี๋ยว
<laughs> บ่
ถามก่อน
เครียด
โอ้บ่ได้ลำเอียงตีตัดให้คนอื่นเบิดยังแต่ข่อยนั่นแหละ
เอ้า
เออบ่บ่บ่เครียดแล้วหนึ่ง
นี่โอ้ยฟ้าวเครียดฟ้าวเครียด
โอเค
อุ้ยเอาไปเอามาเขากินหมดได้นี่
บ่จับให้
อืมอ่ะอ่ะอ่ะ
ใครสิจับให้นะ
มันหลายเด้
สิได้กินอยู่บ่เนาะ
อีกบ่
ไม่นะเนี่ยเมื่อกี้มันบ่แม่นนะผีเข้าเมื่อกี้
เอานี้เนาะตอนนี้เขาก็ได้พากันเรียบร้อยละกินเค้กเรียบร้อยแล้วกะกะสุนี้กะ
เบิ่งทุกคน
เป็น บ่เป็นครั้งแรกเนาะครั้งที่สองมันบ่
อืมเป่าแค่ครั้งที่สองในชีวิต
ครั้งที่แรกกี่ไส
ครั้งแรกมันตอนเรียนปีสอง
ผู้ใดซื้อให้
หมู่หมู่หมู่
นะ
หมู่จัดงานให้แบบเขาก็ไม่ได้อยากจัดแต่แต่หมู่บอกว่า
เดี๋ยวอันงงเลยมูมูมูเป็นอย่างต้องว่าคันมูละละก็ได้
หลาย
มีมีเลสมีเลส
มันหลายคน
มีหลายหมู่
มันเป็นแก๊งด้วยสินะ
เออ
ถ้าว่าเขาไม่อยากจัดแล้วสินะแล้วอันหมู่หมู่ก็สิบอกว่าอ่าอุ้ยงานมันเกิดเธอเดียวสินะมันก็จัดเธอนั้นแล้วก็บ่ได้จัดเลยบ่ได้เป่าเลย
เนาะมื้อนี้กะ
เดี๋ยวว่าก็ไม่
ต่อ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 
ว่าก่อนไหนว่าก่อนเอ
หมู่อยู่ห้องขนาดหมู่อยู่ห้องขนาดฮอตประมาณวันที่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดโรงเรียนสิพัก
อืม
แล้วเฮาสิบ่ได้เป่าเค้กน้ำหมู่จักเทื่อเพราะว่าพักโรงเรียน แล้วเขาสิกลับบ้านสินะเอาฮอตมื้อวันเกิดเฮาวันที่ยี่สิบเก้าเฮาก็สิบ่เคยได้เป่าเค้กอยู่ในห้องน้ำหมู่นะแล้วฮู้บ่แล้ววันเกิดหมู่แต่ละคนนะเฮาต้องได้ออกเงินไปซื้อเค้กเป่าเค้กน้ำเขาอยู่ในห้องบัดฮอตวันเกิดเฮาโรงเรียนพักแล้วเฮาบ่ได้เป่าเค้ก
ก็เลยว่ามีปีหนึงเขาเฮ็ดให้มันมา
อืมปีนี้ทำอันหมู่เฮ็ดให้เทื่อเดียวแล้วก็บ่ได้เฮ็ดเลย
ซึ่งเลยนะ
กินแม่เค้กนะ
เอ
อีก
แล้วมา
กายนั้นมาสี่ห้าปีตอนนั้นมา
ปีสองก็ประมาณสองพัน สองพันสิบหก
อ๋อสี่ห้าปีมานี่ คนล่าสุด
หาได้เป่าเค้กเออตัวตัวซื้อเค้กให้
ล่าสุด <laughs> พอแล้ว
พอแล้ว
ล่าสุดนะมันซื้อให้
มาสุดนี้เขาก็ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะ
อืมทุกคนบอกว่าบอกว่าอันที่ไปเปลี่ยนรถกับไอทิวอะสิบอกว่าเออโอเคไปเปลี่ยนสิกลับมาก็ถามว่าเอารถอยู่สิเด้อ
งง
งง
มันเป็นแผน
ก็ไม่ได้ถามไม่ได้ไม่ได้สงสัยเพราะว่าคิดว่าโบเป่าอยู่แล้ว
โอเคบ่เป็นหยังเนาะมื้อนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออนุญาตเนาะขออนุญาตตัว ขออนุญาตขออนุญาตตัวขออนุญาตหลอกลวงไปในอยนึงแต่ว่าหลอกลวงไปในทางที่ดีโอเค
เฮ้ยสาวอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ก็อยากขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อกับสอง toiyyoy สองล้อเที่ยวลาว
อ่า
กับซิมิโก้
ซิมิโก้
อูลองซานจันเองยังบ่ทันมีเลยจังไหนมีแล้วจริง
บ่พิมพ์ไปโลดว่า
มืดแท้มืดแท้
เอามืดว่ะต้องแบบ
เออ
สิ
นี่
งามแบบหน้าต่างงามๆใช่แหละเขาก็
เปลี่ยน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 ซองโอเค
ขอบใจเนาะ
ติดตามติดตามเลยเด้อทุกคนบ๊ายบายโชคดีปีใหม่
บ๊ายบาย
โชคดีปีใหม่บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่